แต่ด้านเสียหรือด้านลบหรือด้านที่เอาเปรียบหรือว่าทำให้ประเทศชาติเสียหายไม่พูดไงฮะ ดังนั้นพี่น้องประชาชนต้องดูให้ดีนะครับ วันนี้ก็เห็นม็อบต่อยกันตีกัน คือเด็กอาชีวะนะครับก็มีการท้าทายกัน แล้วก็มีการตบตีกันก่อนที่จะไปชุมนุม สวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์วันนี้ออกมาพูดมาคุยกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริงของสังคมไทย หลายคนก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ในกรณีการให้สัมปทานหรือใบอนุญาต การปล่อยวงโคจรดาวเทียมนะครับ ก็แน่นอนครับวันนี้หลายคนบอกว่าทำไมหมอวรงค์ถึงได้มาทำเรื่องนี้ ก็ถือว่าเรื่องดีนะครับคุณหมอวรงค์นี้เป็นนักการเมืองที่เป็นตัวอย่างที่ดีคนหนึ่งที่ผมมองแล้วว่า สมควรที่จะเป็นบุคลากร แล้วก็เป็นนักการเมืองที่มีคุณภาพคนหนึ่ง โดยส่วนตัวผมไม่รู้จักท่านนะครับแต่ว่าหลังจากท่าน ออกมาจะตั้งพรรคการเมืองและก็มาจับประเด็นเรื่องของไทยภักดีก็คือเรื่องของการทวงคืนดาวเทียม78บอกว่า รัฐบาลสมัยคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็ครม.นั้นมีการอนุมัติ ให้มีการปล่อยวงโคจรดาวเทียม และก็เป็นกรณีที่ไม่ถูกต้องนะครับคือไม่ถูกต้องตามกฎหมาย และไม่มีกฎหมายรองรับเห็นบอกว่าอย่างนั้นนะครับ ท่านก็ไปยื่นฟ้องนะครับ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรและก็คณะครม.และก็กสทช.นะครับ ว่าเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ และก็ยังไปกรณีมีหน้าที่จัดซื้อจัดทำ นะฮะ เป็นความผิดต่ออาญาแผ่นดินนะเรื่องนี้ก็มีการยื่นฟ้องต่อศาล อาญาทุจริตประพฤติมิชอบ กลาง เพื่อให้ทำการไต่สวนและก็ดำเนิน คดีกับบุคคลดังกล่าว ก็มีการ ลงโฆษณามีการเผยแพร่ทาง Facebook นะฮะเราไปอ่านดูนะครับ หลายคนบอกว่าทำไมคุณหมอวรงค์ต้องมาทำเรื่องนี้ มันเป็นประโยชน์ของชาติครับพี่น้อง ชาติไทยเรานั้นเรามีรัฐธรรมนูญ ท่านก็เขียนถึงช่วงที่มีการดำเนินการให้มีการอนุญาต ปล่อยวงโคจรดาวเทียมแต่วงโคจรดาวเทียมที่78ไทยคม78นะฮะมันไม่ปรากฏ ว่าหลักฐานที่ มีการอนุญาตให้ปล่อยนั้นเป็นกรณีที่ถูกต้อง ก็ไล่เรียงดูนะครับ ที่ผมมาพูดนี้ก็ผมก็ไม่ได้ศึกษา 100% ว่ามีความเป็นมาอย่างไรแต่ทำให้เห็นว่าเราต้องทวงคืนฮะดาวเทียมเนี่ย มันสามารถที่จะ ทำให้พี่น้องประชาชนนั้นได้เข้าถึงสิทธิต่างๆของพี่น้องประชาชนเราต้องไม่ถูกละเมิด คือรัฐธรรมนูญ 2560 นะครับมาตรา 60 บอกชัดเจนว่ารัฐต้องรักษาไว้ ซึ่งคลื่นความถี่ และ สิทธิในการเข้าใช้วงโคจรดาวเทียม อันเป็นสมบัติของชาติเห็นไหมฮะ มาตรา 60 ของรัฐธรรมนูญนั้นบอกชัดเจนเลยว่า วงโคจรนะครับดาวเทียมเนี่ยเป็นสมบัติของชาติเราต้องสงวนไว้รัฐสมควรเป็นเจ้าของ ไม่ควรปล่อยให้เอกชนเนี่ยมาเป็นเจ้าของ ถ้าเอกชนเป็นเจ้าของนะครับ การปล่อยให้ดาวเทียม มาสำรวจตรวจตรานะฮะทรัพยากรหรือว่าความมั่นคงของรัฐมันก็ทำให้รัฐนั้นเกิดความไม่มั่นคง เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ ที่ผมออกมาพูดนี้เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ไปติดตามดูนะครับ ติดตามเพจของคุณหมอวรงค์ และก็ทั้ง Facebook ส่วนตัวและการไลฟ์สดนะครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นพี่น้องประชาชนครับถึงแม้คุณจะเป็นนายกเป็นรัฐมนตรี และเป็นนักการเมืองถ้าหากว่าคุณทำไม่ชอบ และทำไม่ถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนครับ ความผิดนั้นมันก็ยังคงอยู่ ต้องใช้สิทธิ์ นะฮะ วันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าหม่อมเจ้าจุลเจิมทุกคนก็ออกมา เขียนใน Facebook ว่าภารกิจต่อไปคือการ ทวงถามกิจการดาวเทียมทวงคืนนะฮะ ทวงคืนกิจการดาวเทียม ก็เป็นกรณีที่เหมาะสมนะครับผมเห็นด้วยนะฮะ หลายๆสิ่งที่มีการแปรรูปนะฮะที่เป็นของรัฐได้เป็นรัฐวิสาหกิจก็เป็น บริษัทเข้าไปอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะฮะก็ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ใช้ทรัพยากรในราคาที่แพง อย่างเกี่ยวกับน้ำมันนะฮะอย่างเงี้ยนะครับ คือก็มีอดีตนายกรัฐมนตรีคนหนึ่งที่มาทำแล้วก็แปรรูปนะฮะ ก็คือหมายความว่านะครับ คือแปรธุรกิจที่เป็นของรัฐนะฮะไปเป็นของรัฐวิสาหกิจ จนถึงขนาดมีการขายก็มีนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าศึกษา พี่น้องประชาชนครับเราต้องศึกษาเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าเรื่องราวดังกล่าวนั้นมันทำให้รัฐเสียเปรียบไหม ถ้ารัฐเสียเปรียบเสียหายอย่างนี้เราก็ต้องแก้ไข สิ่งสำคัญที่สุดวันนี้พี่น้องประชาชนคนไทยครับ สิ่งไหนก็ตามที่รัฐธรรมนูญเขียนไว้เพื่อพิทักษ์รักษาไว้ให้กับพี่น้องประชาชนได้ใช้ร่วมกันหรือเพื่อลูกหลาน เราต้องออกมาร่วมกันในการทวงคืนในการติดตามในการแชร์ข้อมูลในการเสนอข่าว เราต้องเสนอข่าวแต่เรื่องที่เป็นจริงเรื่องเท็จเราไม่ยุ่งนะครับ สิ่งสำคัญวันนี้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย 2560 นั้นเขียนไว้ชัดเจนครับในมาตรา 60 รัฐต้อง รักษาไว้คงไว้ซึ่งคลื่นความถี่ และการเข้าถึงสิทธิในการใช้วงโคจรดาวเทียม อันเป็นสมบัติของชาติ เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่อะไรครับ แก่ประชาชนในการใช้ สิ่งที่เกิดขึ้นพี่น้องประชาชนครับในการที่เราไม่ยอมให้ เอกชนเข้ามาทำมาหากิน นะครับกับทรัพยากรของรัฐ กับทรัพยากรของชาติพูดถูกครับ ประเทศไทยกำลังเดินเข้าสู่ยุคศรีวิไล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10พระองค์ท่านเนี่ยมองการไกล พระองค์ท่านทำทุกอย่าง ในการที่จะดึงกลับคืนมาซึ่งทรัพยากรหรือสิทธิหรือ อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเป็นทรัพย์ของแผ่นดินนะครับดึงกลับมาให้แผ่นดิน มีให้บุคคลที่เป็นนักการเมืองหัวใสนักการเมืองเลวนะครับพยายามแปรรูปรัฐวิสาหกิจ นะพยายามแปรรูปนะ หน่วยงานที่เป็นของรัฐ เพื่อไปอยู่ในอุ้งมืออุ้งตีนของ เอกชนนะครับ เรื่องนี้ผมก็พอรู้มานานแล้ว ทำไมถึงมีการออกมาปั่นป่วนนะออกมาระดมผู้คนใส่ร้ายป้ายสีรัฐบาล วันนี้ถ้าหากลุงตู่นะฮะยังไปเดินตามกสทช.กสทช.ระวังนะฮะคุณไตรรัตน์นะไตรรัตน์นี่เป็นรักษาการ เลขาธิการกสทช.นะครับ อันนี้ก็ต้องระวังนะฮะ คือกรรมการกสทช.นี่ก็มีคนไปสมัครมีอะไรเงี้ยตอนนี้ไม่รู้สรรหาเสร็จหรือยัง แต่ในส่วนที่ ยังไม่หมดวาระก็ทำหน้าที่ต่อไป ก็ฝากถึงคุณไตรรัตน์นะฮะอันนี้มีความรู้จัก ไม่ได้คุ้นเคยสนิทเชื้อแต่ว่ารู้จักเป็นการส่วนตัวนะครับ ศึกษาให้ดีนะคุณไตรรัตน์ ในการที่จะเดินหน้าให้มีการสัมปทาน ใบอนุญาตวงโคจรดาวเทียม โดยที่ไม่ฟังเสียงคัดค้าน นะของนักกฎหมายหรือว่าเสียงคัดค้านของนักการเมืองที่ มีความเห็นว่าการปล่อยให้มีการอนุญาตสัมปทานวงโคจรดาวเทียมจะทำให้รัฐเสียเปรียบเสียหาย เพราะเป็นการขัดต่อรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย 2560 ก็มีส่วนดีเยอะครับพี่น้อง ส่วนดีที่ เขียนบังคับไว้เพื่อมิให้ รัฐ ซึ่ง บริหารราชการโดยฝ่ายบริหารที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยนะครับแสวงหาผลประโยชน์ อันเป็นการเอาเปรียบรัฐและทำให้รัฐเสียหาย เรื่องดีนะครับ ดังนั้นพี่น้องครับวันนี้เราคนไทยด้วยกันเนี่ยเราต้องมาร่วมแรงใจกัน ในส่วนไหนที่เราสามารถดึง ทรัพยากรและทรัพย์สมบัติของชาติกลับมาได้เราก็ดึงกลับมา ดีกว่าให้อยู่ในการครอบครองหรือการกำกับดูแลของเอกชน นะฮะ คนที่ไม่เข้าใจก็คือไม่เข้าใจนะครับเพราะอะไรครับเพราะเขาก็ไม่ยอมเข้าใจเขาก็โง่งมงายนะครับอยู่กับลัทธิประชาธิปไตย วาทกรรม นะที่ออกมา เพื่อสร้างความปั่นป่วน ดึงดูดเยาวชนถ้าหากใครออกไปเรียกร้อง ถ้าหากบ้านเราเป็นรูปแบบประชาธิปไตยเต็มใบก็จะมีความเป็นอยู่ชีวิตที่ดีขึ้นไม่ต่างกันหรอกครับ มันขึ้นอยู่กับตัวบุคคลด้วย คุณจะอยู่รูปแบบไหนนะครับมันก็เหมือนเดิมถ้าหากจิตใจคุณนั้น ไม่มีความมั่นคงและมีหลักคิด วันนี้พี่น้องครับ รัฐต้องทำหน้าที่ คือรัฐบาลลุงตู่ต้องทำหน้าที่ให้แข็งขัน ในกรณีที่จะ เอาทรัพยากรของชาติคือเรื่องสิทธิการเข้าใช้วงโคจรดาวเทียมกลับคืนมาเป็นของรัฐ เรื่องพวกนี้เป็นความมั่นคงแห่งรัฐสมควรที่ให้รัฐเป็นคนกำกับดูแล นะครับไม่สมควรที่จะให้เอกชนเนี่ยได้สัมปทานไป แล้วก็เอามาขายต่อให้กับรัฐบาล สิ่งที่เกิดขึ้นพี่น้องครับมันเป็นเรื่องที่หลายคนไม่เข้าใจและหลายคนไม่ยอมรับ ว่านักการเมืองที่ผ่านมานั้นมีทั้งคนดีและคนไม่ดีแต่คนไม่ดีและคนสันดานเลวเยอะมาก ทำให้รัฐเสียหายทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองนั้นเสียหายมีนะครับ เราต้องยอมรับความจริงเขาพูดแต่สิ่งด้านดีของเขา แต่ด้านเสียหรือด้านลบหรือด้านที่เอาเปรียบหรือว่า ทำให้ประเทศชาติเสียหายไม่พูดไงฮะ ดังนั้นพี่น้องประชาชนต้องดูให้ดีนะครับ วันนี้ก็เห็นม็อบต่อยกันตีกัน คือเด็กอาชีวะนะครับก็มีการท้าทายกัน แล้วก็มีการตบตีกันก่อนที่จะไปชุมนุม ผมบอกเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันเป็นปรากฏการณ์ ที่จะทำให้คนไทยนั้นเกิดความแตกแยก และแตกแยกนะครับก็เกิดอะไรครับ เกิดกลุ่มก้อน คนที่เห็นด้วยและเห็นต่าง และก็ทำให้เกิดอะไรครับความบาดหมางซึ่งกันและกัน ทำให้คนไทยขาดความสามัคคี ตรงนี้สำคัญนะครับเป็นภัยอันตรายอย่างมาก คือเขาประสงค์ให้คนไทยนั้นแตกแยกกัน เพื่อให้คนไทยนั้นไม่ได้มี จิตใจรวมเป็นหนึ่งเดียวผมถึงบอกว่าวันนี้ สถาบันพระมหากษัตริย์นั้นเป็นศูนย์รวมจิตใจอันที่จะทำให้คนไทยนั้น มีที่ยึดหลัก มีหลักยึด ในการดำเนินชีวิต พี่น้องครับเราต้องอยู่ในรูปแบบของการปกครอง ที่อยู่ปัจจุบันนั้นถ้าเราไปอยู่รูปแบบอื่นมันก็เป็นกรณีเรานี่เป็นกบฏ เรานี่จะปฏิวัติไม่ได้นะครับผมว่ารูปแบบการปกครอง ที่อยู่ปัจจุบันนั้นก็ดีอยู่แล้วนะครับ สถาบันก็ทำงานเพื่อประชาชนอยู่แล้ว สิ่งสำคัญที่สุดคือวันนี้คือนักการเมืองครับ คือนักการเมืองตัวร้าย นักการเมืองไม่ใช่นักการเมืองเพื่อประชาชนนะครับเป็นนักการเมืองเพื่อธุรกิจ เพื่อพรรคพวกตัวเองแสวงหาผลประโยชน์อย่างเดียวโดยไม่ได้คำนึงถึงความถูกต้องชอบธรรม โดยไม่ได้คำนึงถึงผลประโยชน์ของรัฐ โดยไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ที่ รัฐบาลจะได้และประชาชนจะได้เข้าถึงการใช้สิทธิ ในการใช้วงโคจรดาวเทียม แต่เขาทำเพื่อประโยชน์ตัวเองและพรรคพวก สร้างความร่ำรวยตัวเองนะจากร้อยล้านเป็นพันล้านพันล้านเป็นหมื่นล้านแล้วก็เป็นหลายหมื่นล้าน นะครับแล้วก็บอกว่าตัวเองนั้นเก่ง ตรงนี้ครับทำให้ สังคมบ้านเมืองเรานั้นมันถึงตกต่ำตอนนี้ตกต่ำมากนะครับ ถามว่านักการเมืองไม่มีคุณธรรมนักการเมืองขาด คุณธรรมจริยธรรมที่ดี ในการเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน พี่น้องครับวันนี้ที่ออกมาพูดให้พี่น้องมาติดตามดูนะครับว่าการทวงคืนวงโคจรดาวเทียม และการทวงคืน ดาวเทียมไทยคม78นะฮะที่มีนายแพทย์คุณหมอวรงค์นะครับ เป็นคนดำเนินการเรื่องนี้นะครับและก็ ต้องให้เครดิตท่านนะครับเพราะท่านจับเรื่องนี้ผมเองก็ยังไม่ได้ศึกษาอย่างถ่องแท้ว่า ความเป็นมาแต่ได้อ่านนะฮะแต่ก็ออกมาพูด เพื่อให้พี่น้องประชาชนที่ยังเป็น FC แฟนคลับผมได้เข้าไปดูนะครับว่า วงโคจรดังกล่าวนั้น มันมีเรื่องไม่ชอบมาพากลอย่างไร และหากใครได้เรื่องราวแล้วก็แชร์ออกไปครับไม่ผิดกฎหมายหรอกครับเพราะว่าการแชร์สิ่งที่ถูกต้องและเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน แล้วก็นักการเมืองที่เป็นอดีตรัฐมนตรียุค นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกนะครับ ที่บ้านผมในเขต7หรือจังหวัดศรีสะเกษก็มีคนหนึ่งโดนฟ้องด้วยนะครับ นายพรศักดิ์นะนี่ก็โดนด้วย นักการเมืองที่ อยู่ในรายชื่อนะครับในเฟซก็โดนฟ้องจริงก็คงรับหมายนะครับศาลต้องตรวจฟ้องก่อนว่าคำฟ้องนั้นเป็นคำฟ้องโดยชอบด้วยกฎหมายไหมครบองค์ประกอบความผิดไหมและมีอำนาจฟ้องไหม ถ้ามีอำนาจฟ้องและก็บรรยายฟ้องชัดเจน ครบองค์ประกอบ ความผิด และก็ครบองค์ประกอบคำฟ้องศาลก็รับฟ้องไว้นัดไต่สวนครับ ถ้ามีมูลก็แน่นอนครับเรื่องนี้ประการสำคัญที่สำคัญที่สุดคือตอนนี้ ก็ประเด็นเดียวครับคือถามว่าการดำเนินการให้มีการอนุญาต และให้มีการปล่อยนะฮะ วงโคจรดาวเทียม ลูกที่7ที่8นั้นถูกต้องไหมถ้าไม่ถูกต้องก็เหนื่อยครับคุกรออยู่ พี่น้องครับคุณจะเป็นใครก็ตามไม่ว่ายศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่แค่ไหนก็ตามถ้าหากคุณทำผิด คุณต้องรับโทษกฎหมายมีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวอยู่แล้ว ดังนั้นพี่น้องพยายามหลีกเลี่ยงอย่าไปก่อเรื่องก่อราวหรือว่าไปร่วมม็อบ วันนี้ผมไม่ให้ราคาม็อบผมมั่นใจเลยว่าม็อบออกมาก็คือยังป่วนเหมือนเดิม ก็พยายามสร้างความวุ่นวายให้เกิดขึ้นในสังคมสำคัญคือก่อนหน้าที่จะไปถึงเวลา 14 นาฬิกานะครับม็อบก็ออกมามีการตบตีกันทะเลาะกันปกติครับเรื่องผลประโยชน์ ทำให้ เราเห็นว่าการออกไปร่วมม็อบนั้นเสี่ยงอันตรายมากพอสมควรเราอยู่บ้านดีกว่าครับ อยู่บ้านเพื่อชาติมีอะไรความก็ทำเดี๋ยวสักหน่อยผมก็พักผ่อน เดี๋ยวสัก บ่าย 4 โมงเย็นนะครับออกกำลังกายทุกวันนะฮะเช้าก็1 ชั่วโมงเย็นก็1 ชั่วโมง อยู่ในสวนอยู่ในไร่ในนาสบายใจดีไม่ต้องไปสนใจ ที่อื่นวันนี้ก็ออกมาซื้อของนะครับเพื่อให้ช่างทำงาน แล้วก็แวะซื้อนมให้ลูกสาว แล้วก็บอกทุกคนในครอบครัวว่าเราไม่ควรไปติดตามไม่ควรสนใจเรื่องม็อบแต่เราควรสนใจเรื่องในถูกต้องอ่านได้ไปศึกษาได้ใน Google หลักการปกครองราชาธิปไตย ปกครองรูปแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นมุข มีหลักสำคัญอะไรยังไงให้เด็กเขาอ่านไม่เข้าใจมาถามพ่อ พ่อพูดไลฟ์สดทุกวันในเรื่องของการปกครอง เพื่อให้พี่น้องประชาชนนั้นได้เข้าใจถึงหลักการปกครอง ถ้าหากไม่เข้าใจก็หลงผิดหลงผิดแล้วก็หลงเชื่อเชื่อในสิ่งที่ไม่ถูกต้องก็ทำให้พี่น้องประชาชนนั้น มี คนที่หลงผิดไปร่วมในการชุมนุมเรียกร้องประชาธิปไตยสุดท้ายก็ติดคุกติดตารางเพราะว่าไปร่วมกระทำความผิด ในสิ่งที่ไม่ถูกต้องและเป็นสิ่งที่ฝ่าฝืนต่อกฎหมาย พี่น้องครับวันนี้ก็ออกมาพูดในประเด็นเรื่องของการรักษาไว้ซึ่ง นะครับคลื่นความถี่และการเข้าถึงสิทธิการใช้วงโคจรดาวเทียม ที่กฎหมายสูงสุดของประเทศคือรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ว่ารัฐต้องรักษาไว้ แน่นอนครับก็ฝากพี่น้องไปติดตามนะครับคุณหมอวรงค์และก็ดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่ามีความเป็นมาอย่างไร เราก็ให้กำลังใจครับคนไทยที่เป็นนักการเมืองที่มีจิตอาสา และเป็นคนที่ออกมาทำเพื่อส่วนรวมก็ถือว่าเป็นคนดีนะครับ ดีหรือไม่ดีนั้นสิ่งที่พี่น้องเห็นได้ก็คือการกระทำ นะครับการกระทำก็เบ่งบอกถึงว่าเจตนาที่แท้จริง ถ้าหากเขาทำดีเราก็ยกย่องสรรเสริญถ้าหากทำไม่ดีเราก็ติติงกันก็อย่าให้ทำ พี่น้องครับวันนี้ผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ออกมาพูดมาคุยกับน้องประชาชนในประเด็นที่รัฐต้องรักษาไว้ซึ่งคลื่นความถี่และสิทธิการเข้าใช้วงโคจรดาวเทียมตามรัฐธรรมนูญมาตรา 60 พี่น้องครับคนเราหากคิดทำความดีอย่าจนความคิด อย่าจนความคิดหาคิดทำดีคิดทำดีไม่มีจนผมนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ในฐานะนักกฎหมายทนายความ และในฐานะนักการเมืองซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและประธานที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายพรรคการเมืองวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ